สวัสดีครับปลาอะไรเอ่ย
ปลาหมอ
ปลาหมอบ่ ตัวใหญ่บ่
ปลาเนี่ย ได้เลยไม่ได้เลย
ได้ไหมนี่ เอาไปเฮ็ดยังกินนี่
นะครับ ปลาหน่อยปลาหน่อย
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ปลาน้อยตัวเดียว
มีปลา
เอามีปลา แล้วในกระชังอยู่ไหนอะที่ได้มา เอาไปขังไว้ตรงไหนครับ
นู่น
แล้วตรงนี้อะไรครับเนี่ยที่เป็นเนี่ยของใครอะ ที่เป็นตาข่ายนี่ของใคร
ถ่ายดับปลาเขา
ได้ไหม
ก็ได้เขา
นะ ไหนขอดูปลาในกระชังนี่หน่อยนะ ขอดูปลาในกระชังหน่อย โอ้ได้เยอะนี่ลุง
พอจะกิน
โอ้ย ปลาช่อนก็ได้นี่โอ้
คนน้อย
แล้วบ้านลุงอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ในบ้าน
เอาไปทำอะไรกินครับไปย่างเหรอครับลุงหรือไปหมก
ไปหมกเอา
ขอบคุณมากครับคุณลุงครับ ฮอตเซียคอมเที่ยวสะใจนะครับพาดูเขาหาปลาครับ